สวัสดีค่ะ jk พามาชม HONDA Jazz ราคาถูกนะคะ เกียร์ออโต้เจ็ดสปีดด้วยค่ะทุกท่าน HONDA Jazz GD ปี ศูนย์สี่ เกียร์ออโต้เก๋ง ห้า ประตูสุดสวยนะคะ ราคา แปดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ เกียร์ออโต้เจ็ดสปีด ไม่แก๊สด้วยนะคะ ไม่เคยแก๊สค่ะคันนี้นะคะ เครื่องดีค่ะ เดินนิ่งๆเรียบๆ สายพานไม่ดังนะคะ เปิดแอร์เย็นฉ่ำค่ะ รอบไม่สวิงใช้งานได้ปกติน้ำไม่ดันควันไม่ไหลช่วงล่างดีค่ะ เลี้ยวซ้ายสุดเลี้ยวขวาสุดไม่ดังนะคะ แอร์เย็นฉ่ำ ราคาเบาๆค่ะ แปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ คันนี้ HONDA Jazz นะคะ เกียร์ออโต้ปี ศูนย์สี่ ภายในค่ะ เป็นหนังดำนะคะ ออกโทนสีดำตามรูปนี้เลยค่ะ สวยสะอาดคอนโซลหน้าดำโช้คเดิมช่วงล่างนุ่มนะคะ เน้นขายสดค่ะ แปดหมื่นเก้าพัน บาท หรือท่านใดต้องการจัดไฟแนนซ์นะคะ ท่านต้องบวกเพิ่ม หนึ่งหมื่น บาทค่ะ จากราคา แปดหมื่นเก้าพัน บาท บวกเพิ่ม หนึ่งหมื่น บาท เป็น เก้าหมื่นเก้าพัน บาทนั่นเองนะคะ รถคันนี้อยู่ที่โพธารามจังหวัดราชบุรี สนใจติดต่อสอบถามรายละเอียดคุยรายละเอียดเพิ่มเติมกับผู้ขายได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยนะคะ ทางด้านของ jk ได้ใส่รายละเอียดเกี่ยวกับรถยนต์และเบอร์ติดต่อผู้ขายไว้ให้ท่านที่สนใจใต้คลิปนี้ด้วยค่ะ สนใจยังไงติดต่อเจรจานัดหมายไปดูรถไปทดลองขับด้วยตนเองได้เลยเพื่อประกอบการตัดสินใจที่ดีที่สุดสำหรับวันนี้นะคะ jk ขอลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ